สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็มาพบกันที่ช่องคิตตี้สล็อตอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะวันนี้นะคะสาวคิตตี้เขามาในทุนกันที่ 1,165 บาทกันนะท่านผู้ชมจ๋าวันนี้นะคะเราก็มาพบกับเกม เรือยอชต์อีกแล้วไม่รู้ชื่อเกมไม่รู้ว่าอะไรอะไรมันอ่านแบบถูกอ่านผิด Cruise Royale เหรอ นะท่านผู้ชมนะวันนี้นะคะเราก็มาไล่ bet กันตายตัวกันที่5 บาทนะคะท่านผู้ชมนะ เรามาเริ่มกันเลยนะท่านผู้ชมนะว่าเราจะได้กันเท่าไหร่นะคะท่านผู้ชมนะในวันนี้นะคะท่านผู้ชมนะใครที่ผ่านมาแล้วนะคะทุกคนคะก็ฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเมื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกับช่องเราด้วยนะจ๊ะฝากคำเตือนคลิปนี้นะจ๊ะน้องๆหนูๆที่อายุต่ำกว่า18 ปีช่องเราไม่แนะนำให้ทำตามอย่างแน่นอนนะท่านผู้ชมนะ ไว้ขึ้นมา เราไว้ขึ้นไปผัดไปที่มากุ้งล็อบสเตอร์ตอนนี้ปัดไปเลยจ้าท่านผู้ชมนะ เรือเขาเรียกว่าตกเรือ อ๋อ นี่ก็เป็นครั้งที่2ของการเล่นเกมนี้ของสาวคิตตี้นะท่านผู้ชมจ๋า สวย สวย จัดไปจ้า จัดไปจ้า โหแรงเลยเหรอ แรงโอ้โห สวย อีกรอบหนึ่ง scatter นะจ๊ะ โห ปะตกเรือรอบหนึ่งโอเค scatter เราหมุนมากับ กลางน้ำกลางทะเลนะจ๊ะท่านผู้ชมโอ้โหมา เงินรางวัลก้อนโตนะท่านผู้ชมนะ เอามาที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมจ๋า จะไปที่เงินรางวัล super mega ที่311 บาท 75 สตางค์นะท่านผู้ชมนะ จ้า อ่ะ มา สวย สวย Exciting กุ้งล็อบสเตอร์มา สวย อ้าย หมดยัง เอามา สวย เงินรางวัลรวมลั่นมา เอาหอมปากหอมคอนะท่านผู้ชมนะ เอาหอมปากหอมคอนะท่านผู้ชมนะ วายขึ้นมาอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะ มันชอบตรงนี้แหละเวลาวายขึ้นมานะ 2-3 ตัวอะไรประมาณนี้แล้วเวลามันจะปัดไปมันไม่ได้เลื่อนหนีนะมันจะอยู่คงที่ทุกคนมันจะอยู่แบบ ในหน้ากระดานเราอยู่แล้วมันก็จะปัดปัดปัดแล้วมันก็จะไต่จุดที่แบบชอบแบบนี้นี่แบบนี้นะ เอาลงมาดินี่ชอบแบบนี้แหละ ปกติเกมอื่นถ้าวายขึ้นมามันก็จะไปเลยนะท่านผู้ชมนะ โอเคลั่นมา สวย Good job โอเคจ้า นาคีมาช่ำๆ สุดท้ายและท้ายสุด โอ้ แรงเลยอ่ะ เงินรางวัลก็ตัวที่101บาท75 สตางค์นะจ๊ะ เจ โอ้โห โอ้โหเน็ต ไปต่อจ้ะ เรามาตั้ง auto หมุนกันไหมทุกคน bet อันนี้เริ่มเบื่อแล้วเราปรับ bet กันมาที่ bet 20กันดีกว่ามา มันต้องมีได้แหละ bet 20 auto หมุน30นะ bet 20 auto หมุน30นะ50โอ้โห โอ้โห จัดไปจ้า นะ เอ exciting โอ้โห เล่นไป20เต็มกระดานฉ่ำๆเลยนะปุ้ง อร่อยเวอร์โอ้โหมา1,100เลยท่านผู้ชม เรามาดูเงินรางวัลก้อนโตกันเลยนะจ๊ะท่านผู้ชม โอเคจะไปที่เงินรางวัล super mega นะจ๊ะ19หมุนสุดท้ายนะท่านผู้ชมนะ โอ้มา ปล่อยขึ้นมาแล้ว โอ้โหเลิศ เลิศ เลิศ จะไปที่เงินรางวัลเมกาที่834บาทนะจ๊ะ หมุนสุดท้ายนะท่านผู้ชมนะ โอเค Let's go มา โอ้มา อีกรอบหนึ่ง หมดไป โอเคเป็นไงกัน อ้าว รีบแหละ รีบแหละดูออก โอ้โหมาดอกนี้20เลย โอเคจ้าเป็นไงกันบ้างจ้าท่านผู้ชมนะวันนี้ทุนของเรามา 1,100แต่มากันที่ 3,086 บาทกันเลยวันนี้สวัสดีนะจ้าเราก็ต้องขอจบคลิปแล้วนะจ้าเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามีกิจกรรมดีๆใหม่ๆเราเจอกันอย่างแน่นอนตอนวันนี้นะคะเราก็ต้องขอจบคลิปแล้วนะคะขอขอบคุณแล้วก็ อย่าลืมนะจ้าทุกคนนะเราปักหมุดไว้ที่ใต้คลิปทุกคลิปแล้วนะจ้าท่านผู้ชมนะใครที่สนใจจิ้มกันได้เลยนะฝากถอนขั้นต่ำที่100ทุกเกมกันเลยนะจ้าทุกคนนะแต่วันนี้เราก็ต้องขอบคุณแล้วก็สวัสดีทุกคนจ้าบ๊ายบาย